รางวัลเลขท้าย2 ตัว
หนึ่งมาจริงด้วยหนึ่งมา
งวดวันที่16 ธันวาคม
เลขทูบครับ
2565 เลขที่ออก
เฮ้ยเลขทูบมาจริงๆนะ14
14 รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2 ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
41 มันล็อกเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่ามันล็อก
ในลำดับต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่1มีเงินรางวัลรางวัลละ6 ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1มี2 รางวัล
เลขทูบ 142 เดี๋ยวเรารอลุ้นบ นขอ 17 อย่าเพิ่งนับศพทหาร
เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ
ผมบอกแล้วว่ามันล็อก
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
เพราะว่ามันทำลูกบอลในเนี่ยยังไงมันก็ล็อก14เลขทูบเราแตกจริงๆนะ <coughs> ที่เราจุดเมื่อวานน่ะผมบอกว่ามันไม่สวยแต่ผมชอบตัวเดียวคือชอบแค่14เพราะว่า อีผีอีผีจริงผมบอกแล้วมันล็อกไง ผมบอกแล้วมันล็อก4มีแต่คนให้4ดับล่างแต่1มาตามสูตรของผมเลย
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้ง6 หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
1 มา ผมได้อยู่200มั้ง
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการ
เพราะผมเล่นเมื่อวานผมเล่น 14 กับ 42
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากและเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
เลขทูบมา รอดูครับว่าบนจะมี1กับ4ไหม
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังคงเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบการจำหน่ายสลากของตัวแทนจำหน่ายและผู้ซื้อจองล่วงหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการนำสลากไปจำหน่ายต่อให้กับแพลตฟอร์ม
หลบหลบ ก็มันล็อกแล้วไงแม่ผมบอกแล้วมันล็อกแล้วตั้งแต่ลูกมันหล่นแล้วมันล็อก
ต่างๆโดยไม่ได้จำหน่ายด้วยตนเอง ซึ่งจะมีการตรวจสอบสลากที่ถูกรางวัลจากการที่นำสลากนั้นมาขึ้นเงินรางวัลหากพบว่าเป็นสลากของตัวแทนจำหน่ายหรือผู้ซื้อจองรายใดจะใช้มาตรการเด็ดขาดในการดำเนินการ
บอก 4ไม่มา4 ดับเลย
ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เห็นไหม 1179มาตัวหนึ่งบอกแล้ว
ลงพื้นที่ตรวจสอบการจำหน่ายสลาก
ผมบอกแล้วว่า ล่างอ่ะมันจะต้องมี1 มี 7มี 9 มาตัวหนึ่ง
รวมถึงการเบิกสลากที่ที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องค่ะ รวมถึงการจำหน่ายสลากของสมาคมองค์กร
งวดนี้บน 1 บนล่างหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ให้เป็นไปตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์อย่างเคร่งครัดนะคะ
แต่ล่างอ่ะ
และสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเตือนการนำสิทธิสลากดิจิทัลมาขายต่อหรือเกินราคา 80บาท
เมื่อกี้ก็เห็น เลขทูบเข้าแต่ผมก็รู้สึกเฉยๆอ่ะผมไม่ได้มีความตื่นเต้นเลยนะเพราะผมไม่ชอบแต่ผมก็เล่นไปแค่100เดียว
จะมีความผิดถูกดำเนินคดีและเปรียบเทียบปรับค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจาก
เนี่ย 412เนี่ย
อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นายวุฒิไกรเมธีรพันธ์
ถ้ามา4 บน 4ล่างเนี่ยนะ
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ 1หลักถ้าได้ทำการออกรางวัลหลักใดเสี่ยงลูกยางหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังและนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเอง
ดับอนาถทุกสำนัก จริงๆถ้า 4มาบนล่างนะดับอนาถทุกสำนักผมบอกเลย เพราะผมบอกแล้วว่า เพราะผมบอกแล้วว่า ตั้งแต่ที่ลูกบอลหมุนออกแล้ว
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ
ว่ายังไงอ่ะเลขก็ต้องล็อก
ท่านแรกค่ะได้หมายเลข4นะคะ
อย่าพึ่ง
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย
17อาจจะออกบนก็ได้ 1719แต่ผมว่า1มาบนล่างแม่จริงผมว่า1มาบนล่างงวดเนี้ย
นายนิยมชัย
แล้วมาตามที่สูตรผมคิดเป๊ะเลยเห็นไหมออมสิน ออก17ธกสออก12แต่รัฐบาลออก14แสดงว่าบนมันต้องมี1อีก ผมว่า1มาบนล่างงวดเนี้ยแต่มันจะออก1ตัวไหนบนแค่นั้นแหละ
นะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นใหม่ค่ะ
ขอ 19 กับ 17เถอะ
ได้หมายเลข 1กรรมการออกรางวัล
ขออนุญาตหยุมหัวไปหยุมเลย
2
หยุมเลยครับ
เป็นผู้แทน
โอ้ทำงานแค่เดือนหนึ่งทำงานแค่ 2ครั้งอ่ะลูกบอล
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินางสาวสายสมรบุญแสงผู้อำนวยการสำนักงาน
หลุดหล่นไงลูกบอลมันฝามเปิดไง
และ ภาค เป็นผู้เสี่ยงหมายเลขลำดับต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเรารอลุ้น ใครให้มั่ง14โอ้โหเลขทูปปู่ให้จริงๆแต่ผม
ได้หมายเลขประจำหลักแสนค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
ไม่ได้เล่นเยอะ ถูกแค่100 เดียว
ได้หมายเลข3ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนกระทรวงการคลัง
เพราะว่าผมไม่ชอบ 4ไงผมชอบผมคิดมันดับ
นางสาวยินดีเจริญประวัตินักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงการคลังจะเป็นผู้เสี่ยงหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
16แม่บนน่ะ17 16 19
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ ได้หมายเลข2ค่ะกรรมการออกรางวัล
ปู่ให้จริงๆอ่ะ แต่เราไม่ชอบไง
ศิรพลนวมวัฒน์
เหลืออีก3ลูก
ขออภัยค่ะอนุกรรมาธิการคณะที่1ในคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบนะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
นี่เขาโพสต์ หมุนแรงๆ <laughs> ล็อกแล้วเห็นไหม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ
หมุนแรงๆนี่
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
14
ได้หมายเลข6ค่ะกรรมการออกรางวัล ประจำหลักหน่วยเป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะพันตำรวจเอกชัยวัฒน์ศรีอัศวะอมร
เหลืออีกลูกหนึ่ง
รองผู้บังคับการกองร้องทุกข์สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เราเข้าเลขทูบแล้วครับเดี๋ยวเราลุ้นบนต่อ เราเข้าเลขทูบแล้ว14
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ
เลขมันย้อนจำได้ไหมงวดที่แล้วเราจุดทูบ 140 เนาะ
และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ
มาออกงวดนี้
กรรมการหมายเลข5กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ
แต่เลขทูบปู่ก็ให้แม่นจริงนะ
เป็นผู้แทนภาคประชาชนนะคะ
14 เอาลุ้นครับ
นายธานีรัตนปรีชาชัยนิติกรปฏิบัติการกรมป่าไม้จะเป็นผู้เปิดช่อง ให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
งวดนี้มันจะมาอะไรบนเนี่ย ถ้าจะชนะ
ได้ลูกบอล นะคะ ขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกัน
โอ้ยหมุนไม่ออกหมุนไม่ออกนานๆหมุนไม่ออกหมุนไม่ออก
ทั้ง6 หลัก
ไม่มีแรง ล็อกหรือเปล่ายิ้มอีกแล้วเนี่ยนางคนนี้มันยิ้มอีกแล้ว
รางวัลที่1งวดวันที่16ธันวาคม2565เลขที่ออก
8
8 4 5 0 9 3 8 4 5 0 9 3 ฟังอีกครั้งนะคะ
093 โอ้ย 9 มาจริงด้วย
รางวัลที่1งวดวันที่16ธันวาคม2565เลขที่ออก845093โดยที่รางวัลที่1มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2รางวัล
ฟัน รอบนี้ได้แค่ 9 นะแม่เอ๋ย
รางวัลคือ
โอ้ย
845092 845092และ
038ไม่มามา 093แต้มเดียวอย่าง
845094 845094
แต่ว่า ฟัน9ไว้ครับ
เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่
งวดนี้ฟัน 9 ไว้ครับ
16 ธันวาคม 2565 ครับครบทุกรางวัล
3 มาจริงครับ
ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีทุกท่านครับและช่วงนี้ผมนำมาทวนรางวัลที่สำคัญ
ออกตามหวยธกส.
ว่ามีอะไรกันบ้างไปเริ่มดูที่รางวัลที่ 2 กันก่อน
ก็ 083 เราอ่ะ
มี 5 รางวัลด้วยกันนะครับรางวัลที่ 2 เลขที่ออกครั้งที่
มันหลบ
1 นะครับ 6558698 ครั้งที่
แต้มเดียว
2 0537555 ครั้งที่ 3
งวดนี้ทำได้แค่รูดนะครับ
39427 ครั้งที่ 4 119200 และครั้งที่
แต่ก็ได้เข้าเลขทูปอยู่
5 ครั้งสุดท้ายนะครับ
9มาจริง
824349 ครับ และรางวัลเลขหน้า 3 ตัวมี 2 รางวัลนะครับครั้งที่ 1 คือเลขที่ออก 912 912 และครั้งที่
093เลขใคร
2 411 411 ครับ
บนมาสูงล่างมาต่ำ
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวมี 2 รางวัลเช่นเดียวกันนะครับครั้งที่ 1 เลขที่ออก 855 855 ครั้งที่ 2
093 มาครบครับ1มาล่าง9มาบน
593 593 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวมี 1 รางวัลครับเลขที่ออกได้แก่ 14 ต่ออีกครั้งนะครับ
งวดนี้ได้
14 ครับ และรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2565 เลขที่ออก 845093 845 093 ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
093 9มาจริงด้วยแต่ว่าผมไม่ได้เจาะ 9ผมไม่ได้เจาะ 9 ผมให้ 097
คุณผู้ชมครับและช่วงนี้ผมมาพูดคุยกันกับกรรมการหนึ่งท่านที่มาร่วมออกรางวัลนะครับในฐานะเป็นผู้แทนสื่อมวลชนคุณ
เนี่ย ให้ 097
วสุแสงสิงแก้วนะครับเป็นศิลปินแล้ววันนี้มาร่วมสังเกตการณ์เป็นกรรมการด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้มาร่วมเป็นกรรมการยืนยันคุณผู้ชมนิดนึงครับความโปร่งใสมาตรฐานในการออกรางวัลวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ให้ 097 แล้วชุดเนี้ย ก็เสียดายอะ แต้มเดียวจริงๆ 093
โอ้โห ประทับใจจริงๆเลยนะครับ
ครับ
ได้แค่รูดผมก็
ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ายินดีและเป็นเกียรติมากนะครับก็ได้มีโอกาสมานั่งอยู่ในห้องนี้แล้วก็โอ้
ถือว่าผมก็เอาชนะมันแหละผมได้แค่รูด เพราะว่าผมฟัน9งวดนี้9มาจริงๆแต่ว่าผมไม่ชอบ3ผมบอกเลยผมไม่ชอบเลข3กับ4แต่ผมก็ถูกอยู่เพราะผมรูด9ไป เพราะผมฟัน9 7ไม่มา แต่ถือว่าได้แค่รูดครับถือว่าผมก็ส่วนอีจกเลขนั้นก็ไม่เข้า เพราะผมเมื่อวานนี้ผมบอกแล้วว่าใครจกเลขผมงวดนี้กูขอให้เลขมันไม่เข้าแล้วก็ไม่เข้าจริงๆ เมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดนะที่ผมเดือดเพราะผมบอกแม่แล้วมีคนจกเลขผม มีคนจกเลขแล้วเห็นไหม ผมฟัน9แล้วผมบอกแล้วว่าใครจกเลขผมกูขอให้เลขไม่เข้า ผมไม่เข้าแต่ผมฟัน9งวดนี้ผมให้097ผมให้90แต่90ไปอยู่ข้างหน้า ผมบอกแล้ว093ถ้ามา390นี่ก็ได้เฮอยู่นะ ไม่ได้มาเลขวิ่งอ่ะ มาเลขฟันเลยผมฟัน9ครับ แต่ผมบอกแล้วแต่ผมก็ถือว่าผมก็ได้เลขธูปด้วยบนล่าง แต่เมื่อวานนี้ผมบอกแล้วว่า